สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีธนูค่ะ ช่วง 16-30 พฤศจิกายนนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นกันอยู่นะคะ ฝากขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ ขอขอบคุณมากๆ มาดูกันค่ะว่าความรักของคุณค่ะ เป็นยังไงบ้าง ชาวธนูค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าตัวคุณนั้นน่ะ เริ่มมองเห็นคุณค่าความเป็นตัวของตัวคุณเองหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เรามองเห็นว่าประเด็นหรือแม้แต่กระทั่งว่าปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ ว่าตัวคุณเองอ่ะก็มีความคิดถึงใครคนนั้นของคุณแหละ แต่คุณแบบว่าคุณพยายามอดทนอดกลั้นอ่ะอดทนอดกลั้นที่ไม่ไปคิดถึงเขาอ่ะแต่อดทนไม่ไหวอดทนไปอดทนมาทำไมคุณไปส่องเขาด้วยที่เรามองเห็นนะคะ ชาวธนูเรามองเห็นตัวคุณอ่ะส่องเขาอยากรู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงอะค่ะ อยากรู้ว่าเขามีความสุขดีอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ปัญหาของคุณเหรอเกิดมาจากอะไรล่ะเกิดมาจากที่ว่าคุณกับเขาพอมีปัญหากันคุณไม่ยอมหันหน้ามาเคลียร์กัน หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณไม่เคยหันหน้าไปเคลียร์กับเขาหรือเปล่า หรือเขาไม่เคยหันหน้ามาเคลียร์กับคุณหรือเปล่าคะณตรงนี้นะคะ มันก็เลยอาจจะเกิดทำให้ว่าหนึ่ง มีปัญหาเรื่องคนอื่นด้วยนะคะ เรามองเลยแหละว่ายังไงก็ต้องมีปัญหาเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาแทรก บุคคลอื่นเข้ามาแทรกไม่พอเรามองเห็นว่าสถานะความเป็นอยู่มันก็ไม่ทัดเทียมกันด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขาก่อนหน้านี้มันมีเรื่องการ support กัน นะคะแล้วมันก็เลยรู้สึกว่า ทำให้ตัวตนของชาวธนูเองนั้น ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณมีรู้สึกว่า เริ่มมองเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น เริ่มมองเห็น ตัวเองมีค่ามากขึ้นละนะคะ แล้วเราก็มองเห็นว่าชาวธนูช่วงนี้ เหมือนกับคุณได้ลงมือลงแรงทำอะไรไปบางอย่างหรือพยายามจะสร้างนะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง พยายามทำให้ตัวเองมีเงินอะไรอย่างนั้นนะคะแต่ดูแล้วว่า อาจจะเป็นช่วงเวลาหรือห้วงเวลาที่ว่ามันเพิ่งก่อร่างสร้างตัวก็เป็นไปได้นะคะ มันก็เลยดูว่าผลตอบรับอะตอนนี้มันก็ดูว่าเอ๊ะทำไมมันยังช่างน้อยหรืออะไรประมาณนี้ เงินเก็บก็ดูน้อยนิดเหลือเกินนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าทำไมเรามองเห็นว่าก่อนหน้านี้ที่มีปัญหา เพราะว่าตัวคุณน้อยอกน้อยใจอะไรหรือเปล่านะคะ น้อยเนื้อต่ำใจอะไรหรือเปล่าว่าฐานะไม่เท่าเทียมกันอะไรกับเขาอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ด้วยความที่ชัดเจนเลยนะด้วยความที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางด้วยเรื่องราวปัญหาของคุณกับเขาอะค่ะแล้วเราก็มองเห็นว่าเขาคุณคิดถึงเขาอะอยู่ไกลนะเนี่ยคิดถึงกัน นะคะส่องเขาด้วยชาวธนู อยากรู้ความเป็นไปของเขาด้วยนะคะ คุณก็แค่ว่ามีโอกาสหรือเปล่าเอ่ยรออะไรบางสิ่งบางอย่างรอวันเวลา นะคะรอเรื่องอะไร โอเคคุณไม่ได้รอเรื่องอะไรเลยคุณก้มหน้าก้มตาพยายามตั้งใจมุ่งมั่นทำงานมากนะคะเพื่อสร้างฐานะตัวเองเพื่อมีความหวังว่าตัวเองอ่ะอาจจะมีฐานะมีการเงินหรือมีความเป็นอยู่ที่ดี กว่าเดิมก็เป็นไปได้นะคะชาวธนูนะ เห็นคิดถึงเขาว่าคุณ เรามองเห็นว่าคุณคิดถึงเขาแล้วก็ไม่ปล่อยวางเขาด้วยนะคะคิดถึงวันเวลาเก่าๆด้วยห่วงช่วงเวลานี้ มาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของชาวธนูบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ว้าว มีปัญหาปากเสียงกันเกิดขึ้นที่เห็นละ ทิฐิกันด้วยนะคะทิฐิและอีโก้ด้วย ทิฐิมาก่อนเลยไม่ลงให้กันเลยต่างคนต่างแข็งใส่กันนะคะมันก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ เลยเกิดการห่างนะคะแล้วก็ทำให้ชาวธนูช่วงนี้ก็คิดถึงเขาจริงๆส่องเขาอะนะคะไปส่องอะไรเขาส่องไทม์ไลน์เขาส่องโปรไฟล์เขาเหรอ เดี๋ยวดูของเขานะว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าด้วยความที่ ความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ปัญหาปากเสียงนั่นแหละนะคะทำให้เขาอะทุกวันนี้เขาพยายามก้มหน้าก้มตาทำงานหาเงินแล้วล่ะ แล้วเราก็มองเห็นว่า ทำไมเขาแบบ มองว่าอะไรสร้างฐานะให้ตัวเองดีกว่านะคะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเงินที่เขาหามันไม่ใช่เงินน้อยอ่ะ มันไม่ใช่เงินน้อยเงินเยอะแน่ๆเขาอาจจะสร้างฐานะ เห็นบางคนของคนคนนั้นของชาวธนูทำไมดูเหมือนว่าเขาอยากได้บ้านหรืออยากได้ที่หรืออยากได้รถอะไรเนี่ย นะคะ แล้วเราก็มองเห็นว่า เขาก็แค่รอคอยความหวังเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า จะมีโอกาสได้เจอคุณไหมแต่ก็เขาก็แค่ก้มหน้าก้มตาทำงานไปนะคะ สร้างฐานะความเป็นอยู่ให้ตัวเองมีความมั่นคงเพื่อรอคอยการกลับมาของคุณโดยที่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะเจอกันเมื่อไหร่นะคะนี่คือเหตุผลของเขาตรงนี้ ดูหน่อยค่ะ บางคนเรามองเห็นว่าคนคนนั้นของชาวธนู ทำงานหลายอย่างมากเลยอะเพื่อสานะเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองค่ะ ไม่ใช่สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอย่างเดียว สร้างความมั่นคงเพื่อรอคอยการกลับมาของชาวธนูนะคะ เนี่ยที่เห็นนะ แม้กระทั่งว่ายังไม่รู้ด้วยซ้ำมาว่ามันจะมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสก็ตาม แต่เรารู้แต่ว่าเขารออย่างเดียวค่ะ รอคอยรอปรารถนาที่จะพบเจอคุณ เนื่องด้วยสัจจากว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณอ่ะ คือคนที่เขา มีใจจริงๆ คือคนที่รักด้วยแบบว่า รักด้วยใจจริงๆอะค่ะนะคะ ไม่ใช่รักที่อะไรเลย รักด้วยใจจริง ๆนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะ ดูนะคะ มีปัญหาปากเสียงมีเรื่องไม่ลงรอยซึ่งกันและกัน มันเลยเกิดการห่างไกลนะคะ รักคุณไหม เขาตอกย้ำนะว่าเขารักคุณนะ เขาตอกย้ำมากๆว่าเขามีใจมอบรักให้คุณเต็มเปี่ยมแหละ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ จะออกมาหัวหรือก้อยก็ตาม วันข้างหน้าเขาก็ยังคงรอคอยคุณจริงๆ เดี๋ยวมาดูนะว่า ความในใจชาวธนูค่ะ จะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างแล้วเขาคนนั้นของคุณนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้ต้องบอกนิดนึงก่อนนะคะ อาจจะสลับกันอาจจะสลับตำแหน่ง หรือความเป็นอยู่กันนะคะ หรือความรู้สึกอะไรก็ตามทีเถอะ มาดูนะว่า ความในใจของชาวธนูค่ะ อยากจะสื่ออะไรบ้างออกมา คิดอะไรอยู่ในใจเอ่ยคุณธนู ใครบล็อกใครไม่รู้ มองเห็นบล็อกขึ้นมาแล้วหนึ่งอย่างแล้ว นะคะบล็อกไม่อยากรับรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากอะไรละไม่อยากคิดถึง แต่เนื่องด้วยว่ามันทำไม่ได้ไงทำไม่ได้ถึงต้องไปส่องเขาอะดูชาวธนู แต่เรื่องราวตรงนี้ไม่รู้ใครบล็อกใครอะแต่มีการบล็อกกันแน่ๆเกิดขึ้น แล้วก็ว่าชาวธนูเองหรือเปล่าคะที่เป็นฝ่ายแบบว่า เทไปแบบไม่มีเยื่อใยดีอะหรือว่าคุณไปเจอสถานการณ์ที่เขาเทคุณก่อน แบบไม่มีเยื่อใยดีๆแบบที่ว่าไปแล้วไม่เคลียร์ด้วยนะคะทำให้ตัวชาวธนูทุกวันนี้คุณพยายามอดทนอดกลั้นไหมคิดถึงอะอดทนอดกลั้นอะแต่ไม่ทำอะไรอะ ไม่หันมาแก้ไขด้วย ไม่หันมาเคลียร์ด้วย ไม่หันหน้ามาปรับความเข้าใจด้วย อันนี้แหละก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ แต่เรามองเห็นว่าก่อนหน้านี้ ชาวธนูคุณก็พยายามประคับประคองชีวิตความสัมพันธ์ความรักของคุณแล้วนะ พยายามมาได้ระดับหนึ่งแล้วอะนะคะ ด้วยว่าไม่ว่าจะเจออะไรมรสุมอะไรก็ตามในชีวิตรักเนี่ยคือพยายามละมาสักพักหนึ่งแล้วแต่มันไม่เป็นผลนะคะ มันเกิดการปากเสียงกันขึ้นมานะคะ ตรงนี้แล้วมันมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาแทรกกลางด้วยเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำอะไรไม่ได้จริงๆ ตัวชาวธนูเองก็บอกว่าด้วยความห่างไกลกันแล้ว สถานะการห่างเหินหรือห่างไกลอ่ะในใจของคุณก็ยังรักเขายังคิดถึงเขาตอนนี้เรามองเห็นคิดถึงนะคะ เรามองเห็นคิดถึงนั่นแหละ อยากได้กลับมา อยากมีความรู้สึกว่าพอคิดถึงทีไรคุณจะนึกถึงวันที่ว่าคุณมีความสุขร่วมกันกับเขาอะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเคยกินข้าวอะไรร่วมกันเคยทำอะไรร่วมกันอย่างเนี้ยนะคะ ของชาวธนูนะ คุณอยากจะสื่อแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้เลยว่า15วันนี้ชาวธนูคิดถึงเขาเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ยเพราะว่ามันฟ้องว่าคุณไปส่องเขา แต่มันดูเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องไกลมั้ง มันเป็นเรื่องว่าพอเวลาผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็มองเห็นว่าตัวชาวธนูกับ คนนั้นของคุณเนี่ย ห่างกันมาสักพักแล้วนะมีปัญหากันมาสักพักแล้วนะคะไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนมันขึ้นมาแบบนี้ต่อให้ปัญหามันนานมานานก็ตามทีเถอะเราก็ยังมองเห็นว่าชาวธนู คุณก็ยังคงคิดถึงเขาตลอดเวลานะคะคิดถึงเวลามีความสุขร่วมกันจริงๆนั่นแหละนะใจของคุณก็ยังคงไม่ได้แปรเปลี่ยนอะไรมากนักมายหรอก มองเห็นว่าไปส่องเขาอีกต่างหาก มาดูเขาคนนั้นของคุณบ้างค่ะ Judgment เขาก็รอวันเวลานะคะ เขาบอกว่าเขาก็รอวันเวลาเหมือนกันค่ะเขารอเวลาไม่อยากจะรับรู้อะไรแล้วอยากจะอยู่นิ่งๆแล้วอยากจะต้องก้มหน้าทำมาหากินแล้วนะคะรอสักทีว่าเมื่อไหร่โอกาสจะมาถึงนะคะที่เขาคิดแบบนี้ว่าเมื่อไหร่โอกาสจะมาถึงเขาพยายามอยู่กับนิ่งอยู่กับที่ตัวเองแล้วอะพยายามลืมคุณให้ได้อะแต่ด้วยความรักความเสน่หาต้องใช้คำว่าความเสน่หาเลยที่มันทำให้ไม่สามารถลืมจริงๆนะคะ ทำให้ไม่สามารถลืมจริงเขาก็แค่ว่ารอวันเวลาหลุดพ้นรอวันเวลาที่ว่าทำไมตัวเองจะ เขาเรียกว่ารอวันเวลาที่จะมีโอกาสดีกับคนอื่นเขาบ้างนะคะเนี่ยความหวังของเขาจริงๆความหวังความปรารถนาของเขาอะคือถ้าจะให้เราบอกว่า ความหวังความปรารถนาที่จะหลุดพ้นหรอไม่ใช่ความหวังความปรารถนาที่จะได้พบเจอที่จะได้ครองรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เห็นนะ เขาก็แค่รอเท่านั้นเองเนี่ยรอวันเวลา เพราะว่า ด้วยความที่เขามีความผูกพันกับคุณนะคะด้วยความที่เขายังมีความรักมอบให้คุณอยู่เต็มเปี่ยมเต็มล้นด้วยนะตรงนี้ด้วยความที่แบบว่าก็ยังคง เสียดายความรู้สึกเสียดายวันเวลาเก่าๆเสียดายความสัมพันธ์ความผูกพันและความรักครั้งนี้ที่ทำให้ว่าไม่สามารถลืมได้จริงๆแต่พยายามอยู่นิ่งในพื้นที่ของตัวเองพยายามทำตัวเองให้แบบว่าไม่อยากจะคิดอะคิดแล้วก็เครียดคิดแล้วก็ เสียใจเกิดขึ้นมานะคะเท่านั้นเขาคนนั้นก็รอคุณนะเรามองเห็นนะขอดูซิอีกใบหนึ่งโอเค รอค่ะรอมาเคลียร์ปัญหาใจกันที่มันค้างคากันอยู่นี่แหละที่ทะเลาะกันแล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเทเรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้หรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้นะคะชาวธนู เดี๋ยวมาดูนะว่าแนวโน้ม15วันบ้างดีกว่าค่ะ ตัดไม่ตายขายไม่ขาดค่ะเจ้าธนู มั่นใจว่าตัดไม่ตายขายไม่ขาดแน่ๆคุณ ยังมีความรักให้อ่ะคุณก็แค่รอวันเวลาที่พร้อมอ่ะต่อให้ถึงตอนนี้นะ ว้าว ต่อให้ถึงตอนนี้ตัวคุณอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรพยายามสร้างความเป็นอยู่เพื่อตัวเองสร้างอนาคตเพื่อตัวเองก็ตามทีเถอะแต่ความในใจของคุณอ่ะเขาฟ้องมาชัดเจนเลยว่าคุณตัดเขาไม่ลงหรอกค่ะนะคะตัดเขาไม่ตายด้วยนะคะขายกันยังไงก็ไม่ได้อีกต่างหาก ด้วยความที่มีความรักมอบให้เขาไปแล้วเต็มเปี่ยมนะคะเก็บเขาไว้ในใจเท่านั้นเองรอวันเวลาเท่านั้นเองนะคะ ขอดูซิ ถึงแม้ว่า เรื่องราวจะมีการทะเลาะกันบานปลายยังไงนะคะเกิดเหตุการณ์ขึ้นมายังไงก็ตามทีเถอะเราก็ยังมองเห็นชาวธนูคุณยังคงมีความรักมอบให้เขาเต็มเปี่ยมคิดว่าเขาก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นโชคในชีวิตของคุณเป็นคนรักที่คุณปรารถนาที่ว่าเป็นความโชคดีในตัวคุณนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีคุณอาจจะนึกนะ ว่าเอ้ยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันสามารถจะกลับมาได้ไหมมันยากลำบากไปไหมมันเหนื่อยไปไหมแต่สรุปสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ยังมองเห็นว่าเขายังตัด ตัวคุณชาวธนูเองเนี่ยคุณก็ยังตัดเขาไม่ขาดจริงๆนะคะและอีกอย่างก็คือแต่การที่คุณตัดไม่ขาดเขายังไงเนี่ยทำไมเรายังมองเห็นความดื้อดึงความมีทิฐิของคุณอ่ะ ตัดไม่ขาดค่ะคิดถึงด้วย แต่ไม่ง้ออ่ะ อยู่นิ่งๆพวกหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ประมาณนี้มั้งอยู่นิ่งๆค่ะนะคะอยู่นิ่งๆรอคอยวันเวลาเท่านั้นเองรอคอยอนาคตเท่านั้นเองเท่านั้นเองค่ะชาวธนู เดี๋ยวมาดูซิ ความรักอะทิฐิไม่ช่วยอะไรนะคะบอกไว้ก่อนนะทุกคนด้วย ทุกคู่ด้วยค่ะ มีปัญหาอะไรต้องใครก็ตามคู่ไหนก็ตามที่กำลังมีปัญหากันอยู่เนี่ย ต้องรีบหันหน้ามาเคลียร์กันนะอย่าทิ้งข้ามวันข้ามคืนจาก1คืน2คืน3คืนแล้วมันก็จะกลายเป็นปมในหัวใจของคุณนะคะ มาดูนะว่าคนคนนั้นของคุณชาวธนูค่ะแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง15วันนี้แนวโน้ม ให้คุณจากเขาไปนานเพียงใดก็ตามหรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวเขาจากคุณไปนานเพียงใดก็ตามนะคะต่อให้การเวลามันทำอะไรเปลี่ยนแปลงเนิ่นนานมาทีแล้วก็ตามทีเถอะเราก็ยังมองเห็นว่าเขาก็คงเก็บคุณไว้ในใจอะลึกสุดใจด้วยนะคะโดยที่ความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้บางทีมันอัดอั้นอะมันอัดอั้นตันใจไม่รู้จะไปบอกใครไม่อยากจะอะไรอะบางทีก็อยากจะนิ่งเงียบคนเดียว เขาก็ขอแค่ว่าโอเคเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เขาก็ขอเก็บคุณไว้ในใจเท่านั้นเองนะคะเก็บไว้ลึกสุดใจอ่ะ ด้วยความที่ตัดกันไม่ขาดคุณดูสิคุณกับเขาสองคนมันตัดกันไม่ขาดเลยอะ ตัดไม่ขาดตรงนี้มันเป็นความรักแล้วก็ความเสน่หาด้วยอะค่ะไม่ใช่รักอย่างเดียวนะทั้งรักทั้งหลงทั้งลุ่มเลยแหละทั้งคุณและเขาสองคนเลย มันก็เลยดูว่า โอเค ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ได้แต่คิดถึง ได้คิดถึงแล้วก็เก็บไว้ในใจเท่านั้นเองเพียงแต่ว่า รอวันเวลานะคะรอวันเวลาโดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทาง วันที่ไม่มีจุดหมายปลายทางอีกต่างหากนะคุณ ทุกวันนี้ คิดขนาดไหนอะคิดขนาดถึงขั้นที่ว่า คิดถึงอดีตทีไรก็มานั่งนึกถึงคุณคิดถึงอดีตทีไรก็ต้องมานั่งนึกถึงคุณนี่แหละค่ะคือความทุกข์ในใจของเขาที่เขาพยายามเขาอยากจะหลุดพ้นจริงๆบางทีเขาก็อยากจะหลุดพ้นจากชาวธนูนะ แต่ดูเหมือนกับมันหลุดไม่ได้อะต่างคนมันเหมือนกับว่ามันมีเส้นใยบางๆเล็กๆที่ว่ามันยังมีความผูกพันมีความสัมพันธ์กันอยู่เท่านั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ว่ารู้แล้วล่ะว่าต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่เชื่ออยู่อย่างนึงค่ะว่าต่างคนต่างมีใจให้กันเรามองแบบนี้นะว่าต่างคนต่างยังไงก็ต้องมีใจให้กัน มาดูนะคะ เขาบอกว่าชาวธนู ต่อให้ทุกวันนี้ตัวคุณน่ะ มองฐานะการเงินมองฐานะการงานมองฐานะความมั่นคงตัวเองเป็นหลักยังไงก็ตามทีเถอะแต่คุณใจของคุณเราเชื่อเหลือเกินว่าใจคุณยังไม่ได้หลุดพ้นนะคะคุณยังยอมเอาตัวเองอ่ะ ยอมจมอยู่ตรงนี้ยอมคิดถึงแต่กับเรื่องนี้นะคะ แค่ว่าคุณก็ เนี่ยเขาขนาดเขาบอกว่าขนาดตัวคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วอะไรก็ตามทีเถอะนะหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องราวตรงนี้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ตามที ก็ยังเอาหัวใจคงไว้ที่เดิมนะคะมันมีการตัดกันไม่ขาดเกิดขึ้นมาตรงนี้ที่เห็น หน้าที่การงานเริ่มอาจจะเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือมันอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาในตำแหน่งหน้าที่การงานก็ตามทีเถอะแต่ภายในเรื่องของหัวใจเรามองเห็นว่าตัวคุณก็แค่รอวันเวลาเท่านั้นเองนะคะตัวคุณรู้อยู่เต็มอกว่าคุณยังไปไหนไม่ได้คุณรู้อยู่เต็มอกว่าใจของคุณก็ยังมีเขาไม่งั้นคุณเนี่ยคุณไม่หลุดพ้นแล้วเราก็มองเห็นว่าคุณใช้ความคิดทบทวนไตร่ตรองมากๆนะคะมากๆต้องใช้คำว่ามากๆคุณใช้ความคิดทบทวนไตร่ตรองว่าในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วอ่ะคุณจะหนีคุณจะหลุดคุณก็ไม่หลุดนะคะต่อให้คุณคิดว่าคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างอื่นฉันดีหมดละแต่ภายในใจของคุณเหรอเราเชื่ออย่างแหละคุณก็แค่รอวันเวลานะคะรอวันเวลาที่จะมาพบเจอกันเนี่ยชาวธนู เห็นแบบนี้นะ คุณรอวันเวลาที่จะมาพบเจอกันจริงๆไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามที หันหน้ามาคุยกันเท่านั้น เพียงแต่ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับหลบเลียแผลใจ ธนูหลบเลียแผลใจค่ะนะคะหลบเลียแผลใจจริงๆหลบเลียแผลใจอะนึกถึงเรื่องอดีตทีไรนึกถึงความสุขแต่หนหลังทีไรคุณก็ต้องมานั่งคิดมานั่งเหมือนกับคุณน้อยเนื้อต่ำใจอะไรตัวเองมากมายด้วยชาวธนูที่เห็นนะ น้อยเนื้อต่ำใจตัวเองด้วยนะทำไมรู้สึกว่าเหมือนกับว่าตัวเองวาสนา ทำไมแบบว่า อารมณ์คุณอะทำไมเรามองเห็นไม่รู้สิบอกไม่ถูกว่าทำไมคุณแบบว่า ทำไมวาสนามีแค่นี้ทำไมความรักมันทำได้แค่นี้อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว จะให้โทษอะไรอะคะ ต้องโทษทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ โทษถ้าเรื่องตรงนี้มันเกิดแบบนี้ เราก็จะมองว่า คู่ไหนมีปัญหากันต้องรีบเคลียร์นะคะ อย่าใช้อารมณ์เป็นหลักอย่าใช้ตัวเองเป็นใหญ่เป็นหลักเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วถ้าแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคนที่เสียใจก็ตัวเราเองนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าคนโสดของชาวธนูบ้างค่ะ ชาวธนู โสดแซกกี้ทั้งหลายมาค่ะ ว้าว โสดชาวธนูมีเพื่อนรายล้อมอะหน้าที่การงานโอเคอะโสดชาวธนู หน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีเพื่อนรายล้อมมีสังคมดีแต่ สถานะหัวใจว่างเปล่าจริงเงียบเหงามากๆต้องบอกแบบนี้นะคะโสดธนูนะ รอคอยใครบางคนติดต่อสื่อสารมาหรือรอคอยการติดต่อรอคอยจังหวะที่จะติดต่อพูดคุยกับใครนะคะด้วยความที่คุณยังรักและอาลัย รักและอาลัยอะไรเดิมๆอยู่ นะคะไม่ได้มองเลยว่าคุณจะคิดถึงคนใหม่ไม่ได้มองเลยว่ามีคนใหม่เข้ามาที่ทำให้คุณเศร้าเสียใจมองว่าหัวใจของคุณเหงาเปล่าเปลี่ยวด้วยซ้ำนะคะด้วยความที่อาจจะอยู่ห่างไกลกันเนี่ยมันขึ้นมาห่างไกลอะค่ะแล้วถ้าห่างไกลตรงนี้มันก็ไม่น่าจะห่างไกลคนใหม่หรอกเพราะยังมองไม่เห็นเลยว่ามีคนใหม่เข้ามานะคะมันเป็นอะไรที่หัวใจของคุณอะยังยึดติดกับอะไรเดิมๆคนรักคนเดิมนะคะถึงแม้ว่า ตอนนี้ชีวิตของชาวธนูมีเพื่อนรอบตัวมี คนอื่นรอบตัวหรือแม้แต่กระทั่งว่าชีวิตการงานของคุณอะโอเคยังไงก็ตามทีเถอะนะคะเราก็ยังเห็นว่า แล้วทำไมเรามองเห็นว่าเร็วๆนี้คุณอยากจะกลับไปติดต่อสื่อสารกับเขาอีกครั้ง ขึ้นมาแบบนี้นะเจ้าธนูคุณอยากเจอเรามองว่าคุณอยากเจอเขาอะค่ะชาวโสด อันนี้คือชาวโสด ชาวโสด มาดูนะคะ มีใครเข้ามาไหมเนี่ย ด้วยความรักและความห่างไกลมันย่อมเกิดการคิดถึงค่ะ ไม่รักได้ไงกอดซะแน่นขนาดนี้ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีการเทกันอะแล้วมันอาจจะมีการผิดหวังซึ่งกันและกันด้วยนะคะ อาจจะมีการทุ่มเทใจกันไปแล้วแล้วมันว่ามันไม่เป็นไปตามเป้าหมายไม่เป็นไปตามที่คิดอะ มันก็เลยทำให้ชาวธนูคุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังหรือเปล่า แล้วเราก็เปิดมาถึงขั้นนี้แล้วอะ ยังไม่เจอใครเลย ความหวังชาวธนู คุณก็แค่ว่าหวังว่าอาจอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากจะมีอะไรใหม่ๆหรืออาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาที่ทำให้คุณลืมความทุกข์ลืมความเศร้าหมองลืมความคิดถึงตรงนี้ได้นะคะคุณพยายามหันหน้าเข้าหาเพื่อนฝูงพยายามหันหน้าไปทุ่มเทกับทางการงานแต่สรุปสุดท้ายแล้วไม่เป็นผลจริงๆค่ะภายในหัวใจของชาวธนูก็ยังคง คิดถึงเขาคนนั้นอะเนื่องด้วยสัจจากว่าหนึ่งนะ ที่เห็นนะ คุณไม่เปิดใจยอมรับให้ใครด้วยด้วยทิฐิคุณด้วยด้วยอีโก้ของคุณด้วยด้วยโลกส่วนตัวที่สำคัญคือโลกส่วนตัวสูงอีกต่างหากนะคะยังไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆเนี่ยขึ้นมาแล้วนะ คุณก็แค่ว่ามีเขาเป็นคนเดียวในหัวใจของคุณเองที่คุณคิดถึงนะคะ เนี่ยขนาดโสด โสดยังไม่ยอมปล่อยวางเลยอะ ดูซิคืออะไร โสดไม่ปล่อยวางจริงค่ะนะคะ คิดถึงอะต่อให้คุณพยายามไม่คิดถึงต่อให้มีใครเข้าหาเรามองว่ามีคนเข้าหาตัวคุณนะแต่คุณไม่ได้สนใจใยดีคุณไม่ได้ยี่หละแม้แต่จะมองด้วยซ้ำนะคะที่เห็นเนี่ย เรามองว่าคุณยังไงคุณก็ยังคงมีใจให้คนเดิมของคุณนั่นแหละ ต่อให้กระทั่งว่าชีวิตคุณอะอาจมีการเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆเข้ามาละ ยูจะให้บอกว่ายังไงดีอะ ถ้าจะมีใครเข้ามาหาคุณเหรอ ธาตุไฟ เหมือนกัน ธาตุน้ำ ไฟน้ำลม ที่เข้ามานะ แต่เรามองว่าทำไมคนคู่ของ คุณรอใครกลับมาบางคนเท่านั้นเองนะคะรอเขาจริงๆหรือรอการกลับไปหาเขาก็เป็นไปได้ต่อให้คุณเริ่มต้นการงานที่ดีดีมีเพื่อนใหม่มีเพื่อนฝูงใหม่หรืออะไรก็ตามทีเถอะ นะคะเราก็ยังมองเห็นว่า หัวใจของคุณก็ยังปรารถนาแต่คนเดิมแต่เพียงคนเดียวเนี่ยชาวธนู แล้วไม่แน่นะ ไม่แน่นะคะไม่แน่นะไม่แน่นะ ดูสิ มันขึ้นใบการกลับมาของคนรักเก่าตั้งสองใบแล้วนะ แต่ยังไม่ชี้เป้ายังไม่ชี้ประเด็นเท่านั้นเอง เดี๋ยวดูสิคะ ว่าระหว่างใหม่กับเก่า ใจคุณจะเปิดใจให้ใครใหม่ได้ยังไงในเมื่อคุณกอดคนรักของคุณแน่นขนาดนี้คิดถึงเขาแน่นแน่นหนาขนาดนี้เนี่ย มีรักใหม่เข้ามาแล้วคุณชาวธนู นะคะคนโสดบอกเลย มีค่ะยังไงก็ต้องมี มีรักที่ดีด้วยมีรักครั้งใหม่ด้วยแต่เรามองเห็นว่าคุณอะถ้าจะมีรักกับใครสักคนครั้งใหม่ในชีวิตอะ คุณเลือกมากเลือกแล้วเลือกอีกด้วยความเป็นหนึ่ง บอกให้ชาวธนูคุณโลกส่วนตัวสูงสูงนะคะ เลือกยากด้วยเลือกมากด้วย เลือกคนที่คู่ควรด้วยใครไม่คู่ควรคุณก็ไม่เอามาเป็นคู่หรอกเนี่ย แล้วแถมยังมีทิฐิด้วยอีโก้อีกต่างหาก นะคะทิฐิยึดมั่นถือมั่น ต้องถูกใจฉันประมาณนี้ถ้าไม่ถูกใจไม่เอา แล้วใครเขาจะทลายกำแพงเข้ามาได้ไหมล่ะคะคุณ นะคะ เรามองเห็นว่าคุณแค่รอคอยโอกาสสักวันหนึ่ง อาจจะได้พบเจอใครบางคนคนที่คุณปรารถนาที่จะใช้ชีวิตคู่ แล้วพร้อมที่จะลงเอยอยู่กินกันด้วยนะชาวธนูนะคะคนโสดนะ แต่สรุปสุดท้ายแล้ว เชื่อไหมคุณรอคอยคนเดิมอ่ะ คุณไม่ได้อยากจะเปิดโอกาสรักคนใหม่เลย คุณรอคอยคนเดิมอะค่ะ มีความรักมีความปรารถนาให้คนเดิมแต่เพียงคนเดียวจริง จริงๆนะคุณ ต่อให้มีความรักอะไรก็ตามทีเถอะ ความรักและหัวใจของคุณคุณมอบไปให้เขาแล้วอะค่ะนะคะมอบให้กับคนในอดีตของคุณไปแล้วมอบให้คนที่ห่างไกลกันไปแล้วแล้วเราก็มองเห็นว่าคุณก็แค่รอคอยวันเวลาพบเจอกันแต่ทำไมเรามองเห็นฝ่ายชาวธนูอยากติดต่อหาเขาจังนะคะเนี่ยขึ้นมาแบบเนี้ยคิดถึงมากรักมากอยากติดต่อหาเขามากนะคะ โอเคค่ะชาวโสดชาวธนูก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ละค่ะนะคะถ้าใครคิดว่า คุณตัวคนเดียวจริงๆไม่ได้คิดถึงใครจริงๆรอคอยรักใหม่จริงๆนะคะอันเนี้ยเราบอกได้เลยคุณก็ยังไงคุณต้องเจอรักใหม่แล้วเป็นรักที่ดีด้วยนะคะอาจจะได้เจอคู่ก็ที่ว่าพร้อมที่จะลงเอยพร้อมที่จะศึกษาคบหาดูใจกันด้วยนะคะอันนี้ก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้คิดถึงใครนะแต่ถ้าคนที่คิดถึงใครบอกให้รู้เลย คุณไม่เปิดใจยอมรับใครใหม่ง่ายๆแน่ๆค่ะนะคะด้วยโลกส่วนตัวของคุณแล้วคนที่สามารถทำลายกำแพงเข้ามาได้ก็คือคนในอดีตของคุณเท่านั้นเองโอเคนะคลิปนี้ของชาวธนูก็น่าจะเท่านี้นะคะไว้ติดตามคลิปความรักธาตุไฟค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ